มันกินตามไว้เขาเขา
ค่ะกะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แอดมินตุกตุกมาทำหน้าที่แทนแอดมินไอเด้อจ้ะ
เจ้าขี้เกียจกินซุ่มพักเอาหญ้า
ซึ่งแอดมินไอเพิ่นก็ติดภารกิจการเรียนเด้อจ้ะ
เขากินน้ำบ่ได้เขาก็ไปกินห้องอาหาร
มื้อนี้แอดมินตุกตุกก็จะพาท่านพี่พาน้องมาฟังเลขคำนวณของคุณพ่อวอเด้อจ้ะ
เออมันก็เป็น เขาเอง สมัยของเขา
ว่าเพิ่นคำนวณได้เลขตัวใดถูกอกถูกใจท่านผู้ชมบ่ไปกันจ้ะไปติดตาม
ว่าเขาบ่ได้ แม่นเป็นน้ำสมัย
ตัวเลขคำนวณของคุณพ่อวอกันเลยจ้า
เอาเลยเนาะ
ครับเอาเลยครับผม
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งงวดก่อนก่อนเนาะ
อันนี้ไปเบิ่งที่จำเข้าไป ครับผม
นี่งวดก่อนแต่แต่บ่ได้เฮ็ดแต่บ่ได้เฮ็ดออก
อันนี้คอยเบิ่งที่ล่ะ
เอฟ ซี เพราะว่า มันบอกมัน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 บ่กลับ มันบ่กลับตรงๆมีแต่ตัวกลับ
โอ้
ก็เลยบ่เฮ็ดบัดนี้เลย
ครับ อืม
เลยมันไปอาทิตย์กลับเมืองเลยเฮ็ดน้องเบิ่งเลยเข้า
โอ้
นี่งวดที่แล้ว
อันนี้งวดก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นงวดก่อน
ชัดเจนครับท่านผู้ชม ตัวเลขชัดเจนแล้วบัดนี้คุณพ่อเรามีปากกาเขียนแล้ว
งวดที่แล้ว
<laughs> งวดที่แล้วครับผมพ่อเราให้เก้าสองศูนย์สาม
เน้นตัวเดียวเท่านะ
โอ้เน้นศูนย์สามพร้อมโอ
แม่น งวด้ก่อนนี่
เน้นศูนย์สามคันตัวเน้นมันก็น่าจะกลับอยู่ได้เนาะ
อยากมีที่มาอยู่ครับท่านผู้ชม
มีที่ไปที่มา
ครับก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะพอเทื่องเนาะ
แมน
ถ้ามันมีโชคมีลาภนำกันครับ
อ๋อ
แปดสี่
แปดสี่กับห้าสองท่านผู้ชม
อืมตัวตัวรองมันนี่งามเลยนี่ตัวรองก็ได้
สี่หนึ่งกับแปดหานะคะเนาะตัวรอง
อืมตัวรองมันนี่
คุณพ่อฝันดีบ่ครับ
บ่แล้ว บ่คือเก่าละ
คุณพ่อเพิ่นบ่ค่อยฝัน
บ่ค่อยพันหรอก
บ่เคยฝันหยังเลยเนาะครับเนาะ
มันมันมามันมาตัวเก่าคืองวดก่อนนี่บ่นี่นี่มาตัวเก่าเลย
ห้าแปด
เออมันเข้าตัวเก่าอีก
ตัวเลขมันมาคือกันเนาะค่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
นี่
แต่ว่างวดก่อนนี่คุณพ่อให้นี่ให้เน้นศูนย์สามก็
นี่งวด อืม นี่
เข้าแล้วค่ะท่านผู้ชมศูนย์สามสามศูนย์ถือกลับก็ถือว่าเข้า
นี่มันเออมันมาคือมันมาตัวเก่า
ครับ
มันหมู่นี้แต่ตัวเก่ายังมาตัวเก่าเลยนี่แม่นเบิดนี่ตัวเก่าบ่ได้นี่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
กลับกันเนาะค่ะเนาะคุณพ่อ
เออเนี่ยมันมาตัวเก่า
อืมมาตัวเก่าแต่ว่า
อืมงวดหนึ่งก็วอเนาะ
อืม มาตัวเก่าเบิดเลย
อืม
นี่งวดที่แล้วมันมาตัวเก่า
ค่ะ
งวดนี้ก็ยังมาตัวเก่าอยู่เลยนี่บ่
โอ
หมู่นี้แต่เก่าเลย
้ ครับ
นี่จากตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ
หมู่นี้แต่ตัวเก่า
อืม
มันมันมามันมามันมาหนี พี่แต่ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
อืม
ตัวสามศูนย์นี่บ่แม่นเด้อครับท่านผู้ชมตัวสามศูนย์นี่คือตัวคุณพ่อเราเอามาตั้ง แล้วเพิ่นเฮ็ดให้ครับจะได้อยู่สี่หนึ่ง ห้าสองหกสาม เจ็ดสี่แล้วก็แปดห้าเก้าหกครับผมเนาะจะมีอยู่สองสี่หกชุดคือเก่าครับเลขคุณพ่อว่ากับซ้ำเก่าครับหกชุดแต่ว่าเพิ่นมีตัวพิเศษให้งวดนี้เพิ่นว่า เห็นมันมาดูเพิ่นว่า เลยเอามาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับก็คือแปดสี่ครับผมเนาะที่วงกลมให้นะครับตัวเด็ดงวดก่อนคุณพ่อเพิ่นก็ขีดให้เป็นศูนย์สามครับแต่ว่ามาสามศูนย์เนาะงวดนี้คุณพ่อเพิ่นวงกลมให้เป็นห้าสองกับแปดสี่ เอา ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอันอาจจะมีตัวเลขที่ว่าไปตรงกับตัวของท่านผู้ชมอยู่แล้วครับห้าสองกับแปดสี่ก็สามารถลงทุนได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มักกะจัดครับผมคัดไก่เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมแต่ว่าพ่อบ่ท่านบ่มีความฝันบ่พ่อ
บ่
แต่คุณพ่อว่าเราก็หาหาความฝันยากคือว่าล่ะครับ
ถ้าถ้าฟันปุ๊บเลยมันจะตรงเปิดบ่ได้เห็นมันงวดก่อนนั่นเขาเขาลอตเตอรี่เก้าสองอย่างนั้น
อืม โอ้เนาะ
ถ้าพันมันจี้ตัวเดียวเลย
เห็นตัวเดียวเลยเก้าสอง
เออเถียงกันอยู่หั่นละอันเก้าสองนั่น
อ๋อ
คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานั่นถ้าพันพันแบบนั้นมันจะมาเถียงกัน
ครับ โอ้
นี่นี่นี่มันบ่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 เถียง
ครับ
อยู่ซื่อๆบ่พันหยังเลย
ครับ
บ่ฝัน
คือเก่าแต่ตัวนี้ยังบ่พันนี่
ตัวนี้ก็บ่ฝัน
แม่น
แต่ว่าขีดวงแต่ว่าให้อยู่แล้วว่าเป็นศูนย์สาม
เออเออ แม่น
อืม
มันบ่มาตรง
ครับ
น้อยเทื่อมันจึงมาตรง
อืม
มันมาให้แต่ตัวกลับ
มันจะเป็นตัวกลับนะพ่อเนาะ
แม่น
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับท่านผู้ชมเนาะ
อันที่เก้าออกมันก็หลายโพด
บอกแล้วเขาก็กลับตัวที่พ่อเราวงกลมให้ที่ล่ะ
งวดงวดที่แรกมันบ่ได้บอกคุณประเทืองกันมาอยู่ไอ้ ไอ้เพิ่นมาอยู่แต่บ่ได้เอา
เขาก็กลับเอาตัววงกลมที่ล่ะนั่นยังหาสองเห็นบ่มันก็ไปตรงกับเลขยายบัวได้นั่นคันกลับปั๊บเป็นสองหาก็ตรงกับเลขยายบัวปั๊บเลยไหนบอกครับแปดสี่สี่แปดนั่นกลับเอาตัวนั้นที่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นบ่สี่หนึ่งนี่ก็ไปตรงกับเลขคุณยายประไพสายจวดได้นี่ ที่ว่ามีไพ่ดำเพิ่นมากระซิบบอกนั่นกุมารทองของคุณยายประไพนั่น ไพ่ดำเพิ่นหนีไปเที่ยวมากลับมาบัดนี้ว่าเอาเลขมาบอกคุณยายเนาะกระซิบข้างหู สี่หนึ่งกับสามแปด โอ้ตัวนี้ก็เกือบตรงเนาะมันเป็นแปดสี่สี่แปดเนาะคอมเมนต์กลับเนาะ <laughs> อ้าวเพื่อว่าท่านใดชื่นชอบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะวันเที่ยงก็บอกไปยังสั่นละไปอยากกลับก็กลับไปบ่อยากกลับก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงบ่ขอก้าวล้ำเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลคน สิทธิส่วนบุ
บุคคล
บุคคลแต่ละบุคคลเนาะแต่ละคนครับผมเนาะ โอ้ยอยากได้ความฝันนี่พอว่าอยากเถื่อเด้บ่ได้ยินจักเถื่อความฝันความฝันนี่เป็นจังไดเนาะ <laughs> งวดก่อนนี่ ได้หลายบ่พ่อ
บ่บ่ได้ซื้อก่อนก่อนน่ะ
ได้ได้ได้งวดเก้าสองบ่
เออได้แต่รุ่นละ
เก้าสองได้ลอตเตอรี่หลายใบที่สั่น
งวด งวดตัวนี้บ่ได้ซื้องวดตัวนี้
บ่พ่อ
มาซื้อตัวนี้นั่นหลายนี่ นี่ตัวเดียวนี่
โอ้
มักแห้งบ่คะแปด
แม่นตัวนี้
แปดสี่
แสดงว่าเก้าสองนี่ได้ลอตเตอรี่หลายใบที่สั่นเก้าสองโอ้มีอันด้วยว่า
แม่น ตัวนี้ลอตเตอรี่ซื้อแล้วนี่
โอ้พ่อซื้อไปแล้ว
แม่น
อยู่ใส่พ่อเอามาเบิ่งแหน่เอามาให้ลูกให้หลานเบิ่งแหน่เบิ่งลอตเตอรี่นะแม่เอามาเบิ่งแหน่มันหาเขาเจ้าก็หาหกตัวคือพ่อว่อ
ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ กับตัวนี้
เอาเบิ่งก็หาเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะโอ้ยอย่าเขียนน้ำดี
ขอ ขอซื้อเขาใบเดียวเขาให้สองใบ
เออนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะรางวัลที่หนึ่ง
เอา สองใบก็เอาสองใบว่ะ
ห่วยเขาเจ้าให้สิบสองล้านดีเลยพ่อ เขาเจ้าให้สิบสองล้านดีแล้วสั่น
ขอเพราะว่ามี บ่มีเงินแต่มีเงินอยู่ร้อยเดียวเอาเอาไปสองเลยว่าซั่น กระจกเด็กเลยจกเป็นพันให้
<laughs> นี่ครับ ถ้าเบิ่งกับคุณพ่อว่อเนาะครับคุณพ่อว่อมันจัดมาแล้วเขาอยากเบิ่งเลขหกตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอยากเบิ่งเลขหกตัวว่าคุณพ่อว่อเลือกมานั้นมีตัวไหนแน่หรือว่าเป็นสามตัวท้ายอย่างสินะครับท่านผู้ชม นี่ครับออกมาแล้วครับรางวัลที่หนึ่งประจำงวดของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม เลขที่ออกตูดตูด <laughs> มาแจ้งก็บอกไปสั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับผม
นี่
เห็นบ่
เออ
โอ้
แปดสี่แปดห้า
นี่ไงครับพอเที่ยงก็ไปหาเลขมึงแต่เลขหนาเนาะมันพี เลขหนามันจะเป็นหก หนึ่งสองสองแปดสี่นี่แหละครับเลขรางวัลที่หนึ่ง หกหนึ่งสองสองแปดสี่อีกใบหนึ่งก็เป็นหกเจ็ดเก้าศูนย์แปดสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์แปดสี่ ใบหนึ่งนี่ที่คุณพ่อเราซื้อขึ้นไว้โอ้พอเราซื้อขึ้นไว้ อืมแล้วก็กันไว้อยู่เนาะศูนย์เจ็ดสองเก้าแปดห้าศูนย์เจ็ดสองเก้าแปดห้าคุณพ่อเรากันไว้อยู่เด้ แต่ว่าเราบ่ได้ลงมากหาเลขคุณยายประไพสายจวดครับผมก็ลงมาแต้มหนึ่งก็เป็นเลขคุณยายประไพสายจวดเนาะครับเนาะก็คือแปดสามสามแปด เอา ก็สาธุเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่คุณพ่อซื้อในงวดนี้มือนี้ขอให้เป็นตัวเลขที่มันจะออกประจำของงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะพอเที่ยงจะได้มาขอโชคขอลาภไปฝากท่านผู้ชมอยู่เรื่อยๆเนาะครับผมเนาะ มันจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับในสามใบนี่พอพอเราบว่าดอกจะเป็นหกเจ็ดเก้าศูนย์แปดสี่ก็ได้หรือจะเป็นหก หนึ่งสองสองแปดสี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็นศูนย์เจ็ดสองเก้าแปดห้าตัวนี้ตัวกันครับผมพอเราสื่อกันเอา กระเบื้องเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชม สูตรคุณพ่อประไพของของคุณพ่อว่อครับผมคุณพ่อว่อบอกแต่น้ำคุณยายประไพสายจวดอะไรก็สอกแต่คุณยายประไพเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หาว่าได้แล้วนี่เบิดแล้ว
เบิดเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น
แปดสี่นี่แม่นบ่
แม่นเบิดแล้ว
โอ้ยแสดงว่าโอ้เบิร์น
ซื้อแต่ ทิกแรกๆเลยละ
บ่แม่นเลขมาจากคุณนาบ่แม่นคุณนาเพิ่นได้มาบ่
เลขออก เลข ต่องวด
โอ้เลขต่องวด
เลข เอ้ลอตเตอรี่ออกมามันได้ก็ซื้อเลยเลยนะ
อืมเอาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมหาอยู่ทางไกลเนาะเพื่อท่านใดอยู่ไกลจังหวัดศรีเกษไปอยู่เมืองเลื่อยไปอยู่อันภาคเหนือภาคใต้พุ่นครับหามันมีก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองแคปหน้าจอแล้วก็ไปหาเบิ่งเพื่อได้รางวัลที่หนึ่งคือคุณพ่อแล้วเนาะมันมีอยู่เก้าสิบเก้าใบพุ่นได้ครับท่านผู้ชมแต่มันสิตกอยู่ภาคใดเนี่ยเฮาบ่ฮู้จักเนาะครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามในช่องไอสตาร์ชาแนลหรือว่าสตาร์ด้าชาแนลเนาะครับผมเนาะก็ให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปครับผมขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขทุกคนเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า ให้เฮงๆรวยๆกันสุขทุกคนกราบสวัสดีครับพ่อขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ปุ่งครับเบื้องเบื้องหลัง เบื้องหลังการถ่ายทำครับก็ พ่อได้ตัวเลขแล้วก็หันแก่ไปแก่มานะครับท่านผู้ชมอยู่แก่ไปแก่มา <laughs>
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินตุกตุกก็จะมาสรุปเลขคำนวณของคุณพ่อวอให้ได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าว่ามีตัวเลขตัวใดแน่นี่ค่ะ นี่คือตัวเลขคำนวณของคุณพ่อวอค่ะ ซึ่งตัวเด่นก็จะมีห้าสองกับแปดสี่เด้อจ้ะ ห้าสองแปดสี่ค่ะตัวเด่น ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอกราบตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสตาร์ดาชาแนลไอสตาร์ชาแนลไว้นำในเด้อจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ